ก็กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสี่ อาร์ นะครับผม อ่ะนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเรือ CN Type ศูนย์ห้าห้า นะครับผมเป็นเรือของจีนนะครับผมซึ่งน้องๆที่เอ่อเล่นใหม่นะครับผมดีอกดีใจมากเลยนะครับผมคิดว่าเรือแจกฟรีนะครับผมเอออันนี้มันก็แจกฟรีจริงแหละนะครับผมแต่มันไม่ใช่เรือใหม่นะครับผมมันเป็นเรือเก่าแล้วนะครับผมเรือเก่าตั้งแต่เปิดเซิร์ฟแรกๆเลยของ
Wow.
ที สาม เนาะตัวนี้เนาะ แต่ก่อนอ่ะรีเวทมันอ่ะรูปแบบมันอ่ะจะเป็นสั้นๆป้อมๆนะครับผมเดี๋ยวแต่เดี๋ยวนี้นะครับผมทางผู้พัฒนาเขาเอามารีเวทใหม่นะครับผมอืมทำให้มันยาวขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวเลขชัดเจนนะ
Wow.
<laughs> อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมที่เขารีเวทมานะครับผมก็มีน้องๆใน TikTok นะครับผมถามพี่มาเยอะเลยนะครับผมว่าเจ้าเรือเนี้ยเออพี่มันเล่นยังไงครับผมมันต้องติดอะไรบ้างนะครับผมผมเล่นแล้วทำไมผม ยิงใครไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้นะฮะอ่ะวันนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูอุปกรณ์ที่พี่ติดกันนะครับผมว่าเราติดอะไรบ้างนะครับผมอ่ะเราไปดูกัน ชิ้นแรกนะครับผมจะติดเป็น ดี เอฟ หนึ่งเจ็ด นะครับผมติดสองช่องเลยผมจะเน้น damage เนาะ นะครับผมอ่ะอธิบายช่องจรวดนะครับผมจรวดนะครับผมจะยิงหนึ่งชุดต่อหนึ่งช็อตเท่านั้นนะเอ้ยหนึ่งช็อตต่อหนึ่งชุดเท่านั้นนะครับผมคือยิงหนึ่งช่องนะครับผมออกหนึ่งลูกยิงช่องนี้ออกหนึ่งลูกนะครับผมคือมันจะไม่เหมือนเรืออื่นที่แบบว่าเออยิง หนึ่งยิงทีนึงออกสองลูกนะครับผมมันจะไม่เหมือนเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นเรือเก่าแล้วนะครับผมอ่ะส่วนไปดูปืนข้างหน้านะครับผมติดเป็นโมนาดนะครับผมอ่าถ้าใครไม่ติดเป็นโมนาดก็ติดปืนอื่นก็ได้นะครับผมแต่สำหรับพี่จะเน้นระยะไกลนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนอ่าปืนนี้นะครับผมจะติดเป็น S เอช ดับเบิลยู เอช เอช นะครับผมอ่าทำไมถึงเลือกติดอ่าอันนี้นะครับผม อันนี้นะครับผมจะดีกว่า อาร์ ยู เอ็ม นะครับผมนิดนึงนะครับผม อาร์ ยู เอ็ม จะยิงได้แค่สองลูกเออจะยิงได้แค่สองช่องทางนะครับผมส่วนอ่า เอช ดับเบิลยู เอช เอช นะครับผมจะยิงได้สามช่องนะครับผมซึ่งผมติดมานะครับผมเพราะว่าต้องการที่จะแบบ ยิงเรือดำน้ำนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างแรงกว่าอ่า อาร์ ยู อาร์ นะครับผมที่ผมติดมาเนาะ อ่าสำหรับต่อไปนะครับผมเป็นเลเซอร์นะครับผมอันนี้ผมแนะนำให้ติดเลยนะครับผมถ้าใครไม่กลัวเครื่องบินนะครับผมก็ติดอย่างอื่นก็ได้นะครับผมแต่สำหรับพี่พี่กลัวเนาะ <laughs> เพราะว่าเจอโดรนเจออะไรไปอย่างเงี้ยเออแตกง่ายมากเลยนะครับผมสำหรับอ่าข้างหลังนะครับผม จะติดเป็น อาร์ ไอ เอ็ม นะครับผมอันนี้จะมีช่องทางเดียวเนาะจะมีช่องเดียวเนาะไว้คอยสกัดจรวดลด damage จรวดนะครับผมส่วนนี้จะเน้นแบบเลเซอร์นะครับผมจะเน้นกันในนี่กันพวกเครื่องบินนะครับผมส่วนช่องเลเซอร์นะครับผมเห็นไหมครับผมว่าจะมีทั้งหมดนะครับผมห้าป้อมนะครับผมป้อมเลเซอร์นะฮะ ซึ่ง เอ เอ ในเรือตัวนี้นะครับผมจะมีแค่ห้าช่องเอ้ยไม่ใช่ดิจะมีหกช่องเออ หก เอ เอ นะครับผม ถือว่าดีนะ เอ เอ ค่อนข้างที่จะหนานิดนึงนะเรือลำนี้นะครับผมส่วนเฮลิคอปเตอร์ติดอะไรก็ได้นะครับผมแล้วแต่น้องๆเลยที่จะติดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงไปไปกันเลย อ่ะนะครับผมก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยู่ในกันในด่านพายุนะครับผม จังหวะนี้นะครับผมเราดูก่อนว่ามีเรืออะไรบ้างโอเคมีเรือบรรทุกแล้วก็เรือดำน้ำ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเลเซอร์กันว่าเลเซอร์มันจะแรงสักขนาดไหนนะฮะสำหรับติดกับเจ้าเรือ CN Type ศูนย์ห้าห้า นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาทดลองปืนกันก่อนนะครับผม ปืนอันนี้นะครับผมจะต่างจาก อาร์ ยู เอ็ม ยังไงนะครับผม อาร์ ยู เอ็ม จะยิงได้แค่สองช่องนะครับส่วนนี้จะยิงได้สามช่องนะครับผมเห็นไหมเออคือดีอ่ะคือดีอ่ะ <laughs> นะครับผมเอาไว้มาสกัดพวกเรือไอ้นี่โดยเฉพาะเลยนะเออเฮ้ย มีพวกแล้วมีพวกแล้วเราเจอพวกกันนะครับผม ส่วนจรวดนะครับผมเห็นจะจะเห็นไหมครับผมว่าสองช่องนะครับผมจะออกแค่สองลูกนะครับผมมันเหมือนเป็นเรือ support มากกว่าเออมันไม่เหมือนแบบเรือรบที่จริงจังเลยอะ <laughs> จรวดออกสองช่องนะออกแค่สองช่องเองแต่ถ้าแบบว่ามันยิงไปแล้วออกสักสามลูกเงี้ยเออคือโอเคหน่อยนะเออเรามาดูเลเซอร์กันอ้าว โถเครื่องบินก็ไม่บินมาเวรกรรมเวรกรรมนะฮะ โอเคเราเจอแล้วเราเจอแล้ว คลื่นค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมคลื่นที่ค่อนข้างที่จะไม่สงบนะครับโอเคเรือดำน้ำก่อนแล้วกันนี่ไงนี่ไง อู้ยเราโดนเราโดนอะไรวะเนี่ย หายไปครึ่งหลอดเลยเกือบหายไปครึ่งหลอดนะ นี่ไงโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยกดได้ทันนะเออยังทันยังทันยังทัน เฮ้ยชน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  เราเจอพวกแล้วเราเจอพวกแล้ว เรือดำน้ำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนานนี้ ขอนี่กันนี่ซันวอจีนซันวอจีนก็มานะจังหวะนี้กดผู้ก่อนกดผู้ก่อนใจเย็นใจเย็นไอ้สอง ใจเย็นไอ้สอง ใจเย็นไอ้สอง เอ้ยขอกดผู้ก่อนนี่ไงนี่ไงสกัดทันเออ นี่ไงเจอแล้วฉันเจอเธอแล้วฉันเจอเธอแล้วอุ้ย โดนรัวๆเลยนะครับผมจังหวะนี้แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับผมเลือดเราเหลือเยอะอยู่เรือเราคล่องตัวสูงเราอย่าไปกลัวนะครับผมบุกได้เลยนะฮะ <laughs> บุกได้เลยนะครับผมแต่โดนยิงรัวมากเลยอะ ต้องจัดการรีบจัดการเรือบรรทุกก่อนนะครับผมใส่อะไรได้ใส่อย่างเดียวครับผมตอนนี้ นี่ไงเรามีเลเซอร์เรามีเลเซอร์เราอย่าไปกลัวนะครับผม เฮ้ยมันยิงมาแล้วนี่ไง แต่การเล่นนะครับผมให้ดูให้สังเกตที่ดูที่แผนที่ด้วยนะครับผมอย่าอย่าเล่นเพลินนะครับผมเพราะว่าเราอาจจะตายได้นะครับผมอันนี้ขอไปหลบก่อนแล้วกันนะครับผมมีโอกาสรอดนะฮะ อุ้ยมายิงมาอีกแล้ว <laughs> กดปูรัวๆเลยนะจังหวะนี้ <laughs> เฮ้ยแล้วมันหายอีกแล้วอ่ะผมเกลียดอย่างนี้มากเลยอ่ะ เวลาเล่นอ่ะเออ ไม่เป็นไรเรามีเลเซอร์ไม่เป็นไรเรามีเลเซอร์ เราต้องทนให้ได้เราต้องทนให้ได้ เรือเรามัน แน่นอนอยู่แล้วเรียบร้อยไหมอุ๊ยไม่เรียบร้อยโอเคนะครับผมก็แตกไปแล้วนะครับผมเหลือเหลือแต่เรือดำน้ำนะครับผมนี่แหละครับผมเหตุผลทำไมผมถึงเลือกติดตัวนี้มานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน ปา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  <laughs> เห็นไหมครับผมว่า <laughs> ออกแรงมากเลยอ่ะเออค่อนข้างที่จะแรงอ่ะเออเห็นไหมโอ้แล้วเหลือเราลำเดียวด้วยจบแล้วอย่างนี้ ไม่เป็นไรเราใส่ไปเรื่อยๆนะฮะเรามั่นใจในเรือเรานะครับ นี่ไง อุ้ยอยู่ฝั่งนู้นด้วย เวรกรรมแล้วเวรกรรมแล้ว เวรกรรมแล้วต้องถอยเรือให้ไวต้องถอยเรือให้ไว ต้องถอยเรือให้ไวกดทันปะวะ แล้วติดเลเซอร์มาซะเยอะเลยโอ้โหนิวเคลียร์ โอ้โหจุกนะจุกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เออชนผนังไป โอเคสกัดก่อนสกัดจรวดเอาแล้วหมดอีกโอ้โหค่อนข้างที่จะหมดเร็วนะครับผมผมบอกไว้ก่อนเลยนะ <laughs> ค่อนข้างที่จะหมดเร็วนะฮะ เอ้ยขอแลกไปเลยแล้วกันนะครับผมขอแลกเลยแล้วกันมาดิครับมาดิครับ ปล่อยปาปิโดไป ทำอะไรได้ทำหมดครับตอนนี้ครับผมทำอะไรได้ทำหมดนะฮะ <laughs> ทำอะไรได้ทำหมดนะครับผมตอนนี้ เออ เห็นไหมครับผมมันแรงมากเลยมันค่อนข้างที่จะแรงอะนะ จะขึ้นเหรอน้องจะขึ้นเหรอ สกัดอย่างเดียวเอาแล้วตกเลยเจอ เอส ห้าร้อยเหรอ นี่ไงโอ้โหแล้วหมดอีกแล้ว เวรกรรมแล้วนะฮะ โอเคกูดาวมาแล้ว โอกาสยิงค่อนข้างที่จะน้อยนะ ผมขอเคลียร์ก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อ save ไอ้นี่เนาะ ออกไปไม่ได้เลยนะครับผมถ้าออกนี่โดนฝั่งนู้นยิงแน่เลยนะครับผมต้องต้องแลกนะครับผมต้องแลกเนาะ ต้องแลกนะครับผมต้องแลก ผมไม่ยอมคุณหรอกคุณ ผมไม่ยอมคุณหรอกเดี๋ยวออกซิเจนคุณก็หมดมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ ยังไงผมบอกแล้วว่าออกซิเจนยังไงคุณก็หมดคุณไม่ต้องกลัวยิงหลอกไปหนึ่งลูก นี่ไงแล้วยิงซะโอ้โหแล้วเขากดทันนะครับผมจังหวะนี้เอ้าแล้วกูหมดด้วยเวรกรรมเวรกรรม มาดิก็มาแลกดิก็มาแลกดิก็มาแลกดิครับผมก็มาแลกดิครับ กลัวที่ไหนนะครับผมกดเพิ่มปั๊มเลือดสู้ปั๊มเลือดสู้ ปั๊มเลือดสู้ด้วย <laughs> ปั๊มเลือดสู้ด้วยใครจะอยู่ใครจะไปโอ้โหจังหวะนี้ โอเค เออแล้วเขายิงมาฝั่งนู้นโอ้โห มาตอนไหนเนี่ย โอ้โหนิวเคลียร์โอ้โห โอ้ยจุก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  <laughs> โดนจุกจุกนะครับผมจังหวะนี้โดนจุกจุกนะ <laughs> โอ้ยตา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 ย จะตายไหมเนี่ย โอ้แล้วผมไม่มีเฮลิคอปเตอร์แล้วด้วยคือจบเลยอะ โอกาสแพ้ค่อนข้างที่จะสูงนะฮะโอเค นี่ไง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  <laughs> เฮ้ยนิวเคลียร์โอ้โหนึกว่านิวเคลียร์จะทะลุปะโถไอเราก็ตกใจ อุ้ยไม่เห็นเขาอะโอเคผมขอหักเรือก่อนแล้วกัน คือมันลำบากนะครับผมถ้าเจอสถานการณ์อย่างนี้คือแบบว่าลำบากมากนะฮะ ขอหักเรือไว้ก่อนนะครับเพื่อให้เราหนีทันนะฮะเพราะว่าอุปกรณ์อะไรเราตอนนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะขาดแคลนนะครับ ผมขอโอ้ยแล้วจะจบง่ายไหมเนี่ยคิดไหมเอ้ย โอ้โหแล้วหมดแล้วด้วยแล้วหมดแล้วด้วย สกัดหน่อยสกัดหน่อยเออ สวย โอ้แล้วหมดทุกอย่างหมดทุกอย่างจริงๆเลี้ยวให้เร็วเลี้ยวให้เร็วพอเลี้ยวให้เร็วพอ เลี้ยวให้เร็วพอ สกัดไปลูกเออเออนั่นแหละ <laughs> เหลือสองหมื่นอุ้ยตายตายตาย นี่จะมารีวิวเรือหรือจะมาเล่นให้ดูวะเนี่ยเอาตัวรอดปะเนี่ย เฮ้ยถอยหลังถอยหลังถอยหลังให้ไวถอยหลังให้ไว ถอยหลังให้ไวนี่ไง เออเราเรามีเรามี เอ เอ ดี เราอย่าไปกลัวเฮ้ยถ้าผมโดนชุดนึงผมแตกเนี่ยโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับผม โอ้โหไม่ไหวจริงๆนะฮะไม่ไหวจริงๆนะครับผมตานี้ <laughs> อ่ะเรามาสรุป damage นะครับผม damage ได้หนึ่งล้าน หก หกแสนหกพันเจ็ดเจ็ดนะครับผมส่วน kill ค่าได้สามนะครับผมแล้วก็อ่าส่วน อี พี ได้ สี่หมื่น นะครับผมอ่าน้องๆนะครับผมสามารถดูโฆษณาตรงนี้นะครับผมเพื่อรับอ่าเงินเป็นคูณสองนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตดูโฆษณาแป๊บนะครับ อ่ะนะครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเจ้าเรือ CN Type ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับผมน้องๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับผมว่ามันดีหรือว่าไม่ดีนะครับผมแต่สำหรับพี่นะครับผมมันก็เรือค่อนข้างที่จะดีนะอืมจริงๆเพราะว่าเราไปเล่นกับเพื่อนเนี้ยเรา support เพื่อนได้ดีมากเลยอะเออคือแบบว่ากันเครื่องบงเครื่องบินให้เพื่อนได้นะครับผมเพราะว่าช่องเลเซอร์นะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม เออนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมจนจบนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย